โอ้โหนี่หามาให้แล้วครับสองแสนกว่าบาทฟังไม่ผิดฟังไม่เพี้ยนนะภูเขารอบด้านเลยนะครับนี่แปลงของพี่ชัยใจดีภูเขาเยอะชุมชนเยอะน้ำมีไฟมีถนนคอนกรีตทั้งหมดนะครับโฉนดคุดแดงด้วยอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวพาไปคุยกับพี่ชัยใจดีกันว่ามีตัวตนจริงไหมสองแสนกว่าบาทซื้อได้จริงไหมผมมโนคอนเทนต์หรือของจริงไปคุยกันอ่ะกลับกล้องให้ดูก่อนนี่โอ้โหภูเขาภูเขารอบด้านเลยนะครับเห็นอย่างนี้นี่ภูเขาล้วนๆเลยนะครับนี่แล้วนอกจากตรงนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะครับคือมันเป็นภูเขาลูกเดียวๆเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปคุยกับพี่ใจใจดีกันว่าจริงไหมที่ผมพูดครับพี่ครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับคุณบอยครับ
บ โอ้โหลมดีจริงๆเลยพี่ตรงนี้ยังก็อยู่ชายทะเลเลยนะครับ
ใช่ใช่ลมดีทุกแปลงเลยครับ
พี่ อ่าครับพี่ก่อนที่ผมจะถามชื่อพี่ผมรบกวนถามพี่นิดนึงว่าจริงไหมครับเมื่อกี้ผมมัวอ่ามั่วมโนไปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าสองแสนกว่าบาทซื้อได้จริงไหมครับ
ซื้อได้จริงครับ
อ่าพื้นที่มันเท่าไหร่ครับพี่สองแสนกว่าบาทเนี่ย
ตรงนี้เรามีอยู่แปลงหนึ่งครับสามงานกับยี่สิบตารางวานะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ราคาสองแสนเก้าครับ
สองแสนเก้าสามร้อยยี่สิบตารางวา
ครับ
แล้วถ้าหนึ่งไร่ล่ะครับพี่
หนึ่งไร่ราคาสามแสนหกครับ
มีจริงๆนะพี่นะ
มีครับ
คุดแดงด้วยนะครับ
ครุฑแดงครับ
อ่าหลายคนเอ๊ะคุณหน้าคุณตากำลังนั่งนึกกันว่าเอ๊ะพี่คนนี้ที่พูดนี่ใครพี่พี่อะไรครับเนี่ยครับผม
ชีวิตครับ
หวัดดีครับพี่วิทย์ครับโอ้โหพี่หลายโครงการนี้ปิดการขายมาหมดแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้โครงการอะไรนะครับพี่
อันนี้โครงการที่แปดแล้วครับของคีรีตากฟ้าครับ
คีรีตากฟ้าโครงการที่แปด
ครับผม
แล้วมองทะลุกล้องไปเนี่ยพี่บ้านเรือนเนี่ยนะไม่ได้มีเท่านี้นะพี่ครับ
ใช่ครับ
ผมบินโดรนนี่หลายร้อยใช้คำว่าหลายร้อยหลังคาเรือนเลย
<laughs> ตรงนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่ครับหมู่บ้านรอบเลยเพียงแต่ว่าพอเข้ามาในพื้นที่เรามันเหมือนกับเป็นพื้นที่ส่วนตัว
มันเป็นเหมือนกับหุบเขาห้อมล้อมที่ของเราเนี่ยที่อยู่ในฟอยเอ็มกล้องทั้งหมดเนี่ยที่ที่ขายทั้งหมดเลยนะครับว่าแต่อย่างนั้นอย่างนี้เลยครับพี่ครับตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
ใช่ เอ่อเรียกว่าบ้านเขาฝานะครับ เอ่อตำบล ตำบลช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ
บ้านเขาอะไรนะพี่อีกเที่ยวฮะ
เขาเขาเขาฝาครับ
เขาก็คือภูเขา
ใช่
ฝาคือฝาผนัง
ใช่ครับ
อ่าบ้านเขาฝา
ใช่อำเภอช่องแคเอ้ยตำบลช่องแคอำเภอตาคลี
อ่านครสวรรค์ใกล้ๆพูดง่ายๆเลยใกล้ๆกับสายเอเชียด้วย
จังหวัดนครสวรรค์ ใกล้ครับสายเอเชียก็ออกไปออกไปไม่ไกลแล้วก็สายสิบเอ็ดอีก
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่
ถ้าออกจากมาสายเลขหมายหมายเลขสิบเอ็ดประมาณห้ากิโลครับถ้าวิ่งวิ่งตรงๆนะครับ
อ่า เอาง่ายๆเลยยิ่งดูยิ่งคุ้มค่าที่ที่พี่วิทย์ขายนะครับฝั่งเนี้ยฝั่งข้างหลังพี่นี่ก็ขายด้วย
ขายครับ
อ่าไปมันมีแปลงขนาดเท่าไหร่มั้งครับพี่ครับ
ตรงนี้มันมีตั้งแต่ที่บอกสามงานยี่สิบวานะครับมีแปลงหนึ่งไร่เอ่อหนึ่งไร่สิบตารางวาหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งงานหนึ่งไร่สองงานสองไร่แล้วก็สองไร่ครึ่ง
เอาง่ายๆพี่มีหลากหลายขนาดแต่ถ้าจำไม่ให้งงเลยถ้าเป็นหนึ่งไร่เต็มๆก็สามแสนหก
ใช่ ใช่
อ่านอกนั้นก็จะมี
ก็คือคิดตามขนาดพื้นที่
อ่าเล็กใหญ่กันว่ากันไป
ครับผม
นะครับอันนี้พี่แล้วไฟฟ้าน่ะที่พี่วิทย์บอกว่ามีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่ครับ
ไฟไฟฟ้าผมขยายเขตให้ให้ถึงทุกหน้าแปลงทุกแปลงครับ
เข้า คือไม่ว่าจะซื้อตรงไหนปลูกตรงไหนซื้อจะปลูกบ้านหรือพูดง่ายๆว่าหน้าที่ดินเราอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไฟฟ้าเข้ามาเลย
ใช่ครับ
ประปาล่ะครับพี่
เหมือนกันครับ
มาแน่นอน
ครับประปาก็ใช้ ของชุมชนได้เลยครับเพราะเราติดต่อเราคุยกันไว้ตรงนี้น้ำประปาพอครับไม่มีปัญหา
อ่า แท้ง แท้งที่เราเห็นข้างหลังใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ะโอเคสบายใจแล้วนะมีไฟมีพี่วิทย์ครับแล้ว
ของของผมครับ
อ่านิดนึงฮะถนนเนี่ยของเราเนี่ยติดคอนกรีตหมดเลย
เอ่อตรงนี้เป็นคอนกรีตด้านหน้าในในฝั่งของของ แปด เอ เอ่อ แปด บี เนี่ยนะครับแต่แต่ฝั่งเข้าไปใน
อัน
แปด เอ ตรงโน้นเนี่ยจะเป็นถนนเอ่อหินทุบเข้าไป
เอาง่ายๆเลยพูดไม่งงพี่วิทย์มีสองสองสองฝั่ง
ใช่
ฝั่งเนี้ยก็อยู่หน้าที่อย่างนี้แหละใครซื้อติดถนนคอนกรีตก็ได้
ครับ
แล้วก็จะมีถนนโครงการเข้าไปข้างในด้วย
ครับ
ส่วนฝั่งฝั่งเนี้ยฮะข้างหลังพี่เนี่ย
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเฟส
ครับ
ติดถนนคอนกรีตทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อ่าพี่ครับแล้วตรงนี้น้ำมันท่วมไหมครับ
น้ำไม่ท่วมครับตรงนี้
ไม่เคยมีประวัติมาก่อน
นอกจากว่าน้ำฝนตกหนักมากจริงๆมันอาจจะผ่าน
อืม
แป๊บหนึ่งครับเพราะว่าภูเขามันลง
อู้ภูเขามันเยอะมากเลยครับพี่ครับเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะอย่างที่บอกขับรถมาดูหรือดูจากที่ผมบินโดรนขอคลิปจากพี่วิทย์ก็ได้โอ้โหภูเขาเยอะมากแล้วสวยมากด้วยนะครับ น้ำป่าไม่มีนะพี่นะ อ่ะ
ภูเขามันไม่ได้ใหญ่มาก
ครับพี่จะให้พี่วิทย์พาเดินชมในโครงการแล้วสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันยังปรับที่ไม่สวยเดี๋ยวทำต่อนะพี่นะ อ่า
คือ พอดีเราติดปัญหาเรื่อง ผู้เช่าเขาบอกว่าขอระยะเวลาเพิ่มอีกสักสองเดือน
คือ
ผมก็เลยให้เขาไป
เขากำลังเก็บพืชพันธุ์ทางการเกษตรอ่าเดี๋ยวเขา
เดินไม่ได้อ้อยแล้วอ้อยในที่นี่เขาตัดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เผา
ครับพี่
เขาตัดแล้วก็เอาต้นไปเป็นท่อนนะ
เอาไปให้สัตว์กินไงนั่นเหรอฮะ
แต่เขาทิ้งผมก็เลย เอ่อที่ตัดใบอ้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราปรับที่ทาง
อ่าครับพี่โอ้ก็ถือถือว่าใครมาอยู่ไม่มีมลภาวะ
นี่ครับ
พี่วิทย์หลังหลังที่ที่พี่ยืนนะครับนั่นก็มีบ้านคนเยอะเลย
มีรอบเลยฮะเนี่ยติดแทนก็มีแล้วรอบเนี่ยป้าที่ใจดีผมเคยมารังวัดที่อะไรแกก็เอามะม่วงเนี่ยเก็บมาให้
ต้น โอ้โห มีเพื่อนบ้านดีถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งครับพี่
ได้ครับ
อ่ะโอเคเราเดินชมกันไปเรื่อยๆครับพี่ครับโอ้โหแล้วอย่างเงี้ยครับคนบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จักตรงนี้หรอกว่าอะไรนะช่องแคไม่รู้จักตาคีบางคนก็ไม่รู้จัก อ่านครสวรรค์บางทีก็โอ้โหคิดว่ามันต้องไกลมาก
ครับผม
แปลงเนี้ยมันห่างจากสิงห์บุรีนี่ไม่ไกลมากใช่ไหมครับ
ไม่ไกลครับประมาณสักเอ่อถ้าสิงห์บุรีน่าจะสักห้าสิบกิโล
ไม่ไม่ถึงพี่
อาจจะไม่ถึง
ประมาณสามสิบกว่า
ประมาณนั้น
เมื่อกี้ผมขับรถมาจากลพบุรี
สิงห์บุรีอินบุรี
อ่า
แล้วก็วิ่งขึ้นเส้นสิบเอ็ด แล้วก็แวะเข้ามาที่นี่ได้เลยมันประมาณห้ากิโล
อ่าครับพี่ ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลครับ
ครับจากกรุงเทพเนี่ยถ้าจับพิกัดที่ไหนดีพี่อยากให้คนเขาได้คำนวณระยะทางซะหน่อย
เอาสะดวกก็สนามบินดอนเมืองนะก็ร้อยหกสิบห้ากิโลมาถึงที่ดินเลย
ครับ ร้อยเท่าไหร่นะครับพี่
ร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร
ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับนี่มาขับรถแล้วมาอยู่ตรงนี้มาปลูกบ้านน้ำพร้อมไฟพร้อมชุมชนพร้อม
ครับ
ผมอยากได้นะพี่ผมพูดจากใจผมเลย แถวบ้านเนี่ยผมหาอย่างนี้มากแต่ผมจับราคาไม่ไหวแถวบ้านผมมาไร่ละห้าหกล้านสะดุ้งโหยงเลยอย่างนี้เลยพี่สวยอย่างนี้เลยนะครับ
<laughs> ได้ที่ทำ มันก็สะดวกนะเดินทางถนนข้างหน้าก็อย่างนี้เลย
ครับทำไมพี่ขายถูกจังถามหน่อย
เออ ก็ขายตามต้นทุนนะครับผมไม่ได้บวกกำไรอะไรมากมาย
ครับ อืม
ก็คือก็โชคดีได้ได้ที่ดินมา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 ได้ราคาที่ดี เพราะว่าตอนซื้อมามันก็ไม่มีทางคอนกรีตอะไรอย่างนี้หรอก
ครับ
เป็นลูกรัง แต่พอผ่านไปแค่สองสามอาทิตย์มีคอนกรีตให้
ลูกหลังอ่าถนนคอนกรีตมาตามมาจากเราซื้อแล้ว
ใช่ใช่
เนี่ยหลายคนเนี่ยเคยดูอ่าของพี่วิทย์พี่วิทย์ใช้ชื่ออะไรในในเพจหรืออะไรอะไรฮะ
เอ่อพี่มีเพจถ้าขายที่ดินที่นี่นะครับในในในตากฟ้าหรือตาคลีเนี่ยชื่อว่าคีรีตากฟ้า
อ่า
แล้วก็มีเอ่อเพจหลักเอ่อชื่อออมที่ดินกับพิวิทย์
อ้าวนั่นแหละครับ
นะครับอันนั้นก็จะมีคนตามเยอะหน่อย
อ่านั่นแหละเพราะฉะนั้นซื้อที่กับพี่สบายใจได้บางคนอย่างนี้ไงพี่ที่ผมต้องเท้าความเพราะบางคนเขาไม่รู้จักเอ้ยคุณจะขายสิคุณก็มาพูดว่าเดี๋ยวน้ำมาไฟมาแล้วสุดท้ายมันจะมาจริงไหมเขาก็ระแวง
นะฮะ เราทำให้ทุกแปลงครับ แล้วก็มีบ้านสวนวิวเขาที่กาญจนบุรี อันนั้นก็มีมีลูกค้าเยอะมากแล้วครับ
อ่า เข้าไปติดตามพี่ได้เลยนะครับเห็นหน้าเห็นตาผมยังเป็น
ใช่ครับ
เอฟ ซี ของพี่ในเพจเลย
เอาละฮะ
<laughs> มันไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นโฉนดคุดแดงจริงๆ
ครับ ครับผม
อ่าซื้อแล้วนานไหมพี่กว่าจะเอาโฉนดกลับบ้านได้
เออได้เลยครับอย่างนี้เรานัดกันเอ่อ อาจจะมัดจำเสร็จ ไม่เกินเดือนหนึ่งฝั่งนี้เอาไปโอนได้ฝั่งนี้ก็ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว อันนี้อยู่ระหว่างแบ่งแยก
เอาง่ายๆเลยพอซื้อแล้วปุ๊บฝั่งฝั่งฝั่งไหนพี่พี่ชูมือนิดนึง
เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ครับ อันเนี้ยพร้อมโอนได้ทันที
อ่า
อ่าฝั่งฝั่งนี้อยู่ระหว่างการแบ่งแยกเอ่อรังวัดอะไรเรียบร้อยก็รอ
ส่วนอีก ไม่นานมาก
รอออกโฉนดอยู่ครับ
อ่ะโอ
พอออกโฉนดปุ๊บเราก็ไปโอนกันได้เลย
โอเคสบายใจเลยครับพี่อย่างนี้พี่วิทย์บอกว่าอ่ะถ้าเกิดมาจองมามัดจำเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่เมื่อกี้พี่พูดไว้ว่าจองได้
ครับ เอ่อ ไร่ละหมื่นครับ
อ่ะ พี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับ
ใช่ใช่
สมมุติว่าผมจะซื้อหนึ่งไร่สามแสนหกของพี่เนี่ยผมเตรียมเงินมาหมื่นเดียว
ครับ
พี่ให้เวลานานไหมครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
หนึ่งหมื่นนี่ได้แน่นะพี่นะ
ได้แน่ครับ
แล้วถ้าเกิดคนยังไม่มาแล้วโอนมาก่อนได้ไหม
ได้ได้ก็โอนโอนมาก็จะไว้ใจกันก็โอนมาผมไม่มีปัญหาผมล็อกที่ให้แน่นอน
ถ้าเชื่อใจไม่ต้องกลัวแล้วผมการันตีไว้ว่าพี่ไม่โกงหรอกอ่าร่วมงานกันมาเยอะแล้วสบายใจได้
ครับ <laughs> ใช่ใช่ ครับ
ครับอย่างนี้คนจะสนใจเนี่ยพี่จะโทรหาพี่วิทย์นี่โทรมาเบอร์อะไรครับพี่
เอ่อ ผมให้เบอร์เบอร์เอ่อศูนย์แปดหกเก้าแปดสองเจ็ดห้าสี่สองนะครับ
อีกอีกสักรอบสิครับพี่ครับ
และ ศูนย์แปดหกเก้าแปดสองเจ็ดห้าสี่สอง
ครับ
แล้วก็มีเบอร์สำรองอีกเบอร์คือ ศูนย์หกสามหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองสองสอง
อ่า
ครับผม
แล้วจะมาชมเนี่ยพี่ฮะมาได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดไม่มีวันไหนมาได้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าอยากให้นัด เอ่อบอกมาล่วงหน้ามานิดนึงนะครับเดี๋ยวเอ่อถ้าผมไม่อยู่ก็จะมีน้องวิ่งมา
อ่าคือง่ายๆพอโทรคุยกับพี่วิทย์ปุ๊บนะครับเดี๋ยว add ไลน์กันก็ได้แลกไลน์กัน
ครับ ครับ
พอไลน์ขึ้นปุ๊บเดี๋ยวแชร์พิกัดแล้วนัดเจอกัน
ได้
อ่าพิกัดเป๊ะเลยแต่ขอให้ได้พูดคุยกันก่อน
ครับ ได้
อ่ะไปพี่ขอรบกวนเดินพาไปชมในพื้นที่อีกนิดนึงนะครับ
ครับผม ได้ครับ
โอ้แต่ลมแรงมากๆพี่ลมแรง
นี่
ผมงงเลยครับผมไปหลายๆที่เนี่ยถ้าไม่ใช่ทะเลไม่ใช่แบบฤดูที่ลมอ่าฤดูหนาวแล้วลมจะไม่มีไงแต่นี่โอ้โห ไม่นี่ผมไม่ได้กองเสียงเลยพี่ยังไงอย่างนั้นเลยให้ชมบรรยากาศกันนะครับ
ใช่ใช่
นู่น กลุ่มตรงนู้นอ่ะบ้านเป็นร้อยใช้คำว่าเป็นร้อยนะครับไม่ได้มโนพูดนะผมดูจากการบินโดรนนะครับ อ่ะโอเคนี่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 ทั้งหมดเลยโซนนี้จะเป็นโซนหนึ่งไร่ใช่ไหมครับพี่วิทย์ครับ
อ่าหนึ่งไร่จะด้านในแปลงนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยสองไร่ครึ่ง
ด้านหน้าเนี่ยสองไร่ครึ่ง
ใช่
ส่วนด้านในเนี่ยหนึ่งไร่
เอ่อหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่มีสามแปลง
มันมันคะไซส์กันไปอ่า
ใช่ครับ คือผมไม่อยากจะตัดว่า คือด้านหน้าถ้าเอาหนึ่งไร่เลยเนี่ยมันจะยาวครับแล้วทำให้หน้ามันไม่สวย
อ่า
เออ
อันนี้ของพี่วิทย์ก็
เราก็พยายามดูให้มันแปลงมันพอดีพอดี
จัดสวยๆไว้ให้หมดแล้ว
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ที่ที่ไถนะครับบางคนเขาอยากอยู่ฝั่งนี้เนี่ยที่ไถเนี่ยของพี่วิทย์ทั้งหมด
ครับ
ที่แบ่งที่เรากำลังขายกันนะครับรวมถึงป่ามานี่กำลังจะปรับให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมาจิ้มมาชี้มาเลือกกันได้สบายๆเลย
อ่า
อ่ะโอเคธรรมชาติสวยงามมากอย่างเงี้ยพี่ผมผมถามพี่แล้วนิดนึงแต่ผมก็ยังวิตกกังวลอยู่บางคนเขากลัวพี่ภูเขาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นที่ที่ติดภูเขาเลย
ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วบางแปลงเนี่ยพี่มีที่งอกที่เกินด้วย
ครับ
อ่าที่งอกที่เกินก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ทีเนี้ยครับที่ผมห่วงบางคนเขาชอบก็จริงก็ห่วงว่าแล้วฤดู เขาเรียกว่าดูฤดูหนาวฤดูแล้งอะไฟป่ามันจะมีไหมพี่
อ๋อ อืมไม่มีนะปีที่ผ่านมานี่ก็ไม่มีไฟป่าอะไรแล้วภูเขาตรงนี้มันก็ไม้ไผ่อะไรมันก็น้อย
อ่าภูเขาลูกนี้มันคือมันโอบไม่หมดเลยอย่างเงี้ยครับพี่ทิศทางมันหันหน้าไปทางตะวันออกตะวันตกตรงไหนฮะ
ใช่ครับ เอ่อตะวันออกคือเนี่ยที่ผมยืนเนี่ย
ครับ
ตะวันออกแล้วก็ด้านหลังผมคือมันจะเฉียงเฉียงนิดนึงนะตะวันออกตะวันตกก็จะตกเยื้องเยื้องภูเขาเนี่ย
อ่า
แล้วก็ทิศเหนือทิศใต้
แสดงว่าคนที่ดูฮวงจุ้ยดูทิศทางเนี่ยสามารถมาเลือกเอาได้เลยว่าอันไหนคือโฉลกกับถูกกับเรา
ใช่ใช่
อ่ะพี่เราเดินไปถนนโครงการกันนิดนึงนะครับ
ครับผม
ถนนในโครงการนี้สาธารณะนะพี่นะ
สาธารณะยกยกสาธารณะหมดแล้ว
อ่าโอเคสบายใจได้นะครับ
กว้างแปดเมตรครับ
พี่วิทย์แล้วอย่างนี้ปัญหาน้ำท่วมคือเข้าใจว่ามันไม่มีอยู่แล้วทีนี้มันอยู่ใกล้ภูเขาอะพี่หลายๆคนเขาระแวงว่า
ครับ
ฝนตกเนี่ยน้ำจากภูเขามันจะมีมามั่งไหม
มันก็ต้องต้องยอมรับมันก็มีบ้างครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมารุนแรงอะไรมากมาย
คือฝนตกเนี่ยมันก็ไหลลงมาบ้าง
ใช่
อ่าแต่ไหลไม่น่ากลัว
มันก็อะไร ไม่น่ากลัวครับ
ก็คือฝนตกธรรมดาที่ราบๆมันก็ไหลแล้ว
ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเราพูดไว้ให้เข้าใจกันก่อนนะครับ
เออมันก็มีครับเขาก็ทางทำทางระบายน้ำไว้
อ่า
ให้หมด ฮะ
ถนนนี้พี่กว้างกี่เมตรนะครับ
แปดเมตรครับ
แปดเมตรเดี๋ยวเสาไฟเข้าพึบพับเลย
ใช่ครับ ครับ
อ่า
ก็เว้นไว้ประปาไฟฟ้าเข้ามาเราก็จะมีรัศมีถนนที่ทำได้พอดี
อ่าโอเคนะครับ
ครับ
มาอยู่ในที่ส่วนตัวตรงนี้ส่วนตัวได้บอกเลยนะฮะว่าไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายไม่ใช่ว่ามาอยู่ในป่าในเขาไม่ใช่
ใช่
พี่วิทย์ครับแล้วอย่างนี้ไปที่ตัวอำเภอ
ครับ
ตาคีสักกี่กิโลครับ
เอ่อประมาณ จากนี้ไปประมาณสักสิบ สิบกว่ากิโลครับประมาณสักสิบสองได้มั้ง
งั้นก็โรงพยาบาลก็อยู่ตรงนั้นดิครับ
ไม่ไม่ไกลครับออกไปเนี่ยออกไปเอ่อถ้าวิ่งย้อนออกไปทางทางซ้ายก็ไป
อ่ะ
ช่องแคครับทางขวาก็ไปออกอำเภอตาคลี
อ่าแล้วตรงนี้นะครับมันอยู่ใกล้เขาเรียกว่าสถานีรถไฟไม่ไกลมาก
ไม่ไกลครับ
แล้วเขาพัฒนาเป็นรางคู่หมดแล้วโอ้การเดินทางทางรถยนต์ได้
ใช่ ครับ
ทางรถไฟได้
จะมาลงสถานีช่องแคก็ได้อำเอ่อสถานีตาคลีก็ได้
อ่าโอเคครับมาได้
ครับสถานีตาคลีสถานสถานีใหญ่อยู่แล้ว
โอ้ถือว่าเขาระดับต้นๆเลยนะครับอ่าเป็นเป็นสถานีที่มีคนค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยเดินมาในในเฟรมกล้องในภูเขาผมเอาไม่หมดอ่ะคือง่ายๆเลยนี่ดูข้างหลังเมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับนี่เห็นไหมฮะ
ครับ ครับผม ใช่ ครับ
ภูเขาห้อมล้อมหมดเลยนะครับอากาศนี่ตรงนี้มันเหมือนเป็นช่องลมอะครับพี่
ใช่ครับมันเหมือนกับมาผ่านตรงนั้นแล้วมันบีบลงมาตรงนี้
อ่า ลมมีตลอดโดยเฉพาะไปข้างหน้าพี่นี่ลมจะแรงกว่าเพื่อน
ใช่ แล้วแปลงนี้ดีครับคุณบอยเพราะว่าอย่างแปลงแปลงนี้จะเป็นสามไร่นะครับด้านหน้าเนี่ย
สามไร่
ผมแบ่งไว้ให้ใหญ่หน่อยเพราะว่าเออคนมาแล้วมัน ติดถนนสาธารณะคอนกรีตยาวมากครับแล้วก็ติดถนนในโครงการอีกยาวเลย
อ่า ที่ ที่พี่วิทย์ว่ามันดีมันดียังไงดีเพราะว่ามันติดถนนสองด้านหรือยังไงฮะ
ถนนสองด้านข้างหลังก็เป็นถนนนะครับที่เลียบภูเขาแต่มีพื้นที่งอกอีกเยอะ
อ่า ครับ
แล้วมีต้นมะขามเนี่ย
มะขามยักษ์
เป็นร้อยปีอายุเออสวยมากครับข้างในนะ
ว้ามะขามมันโตช้าครับ เอาง่ายๆพี่ผมบอกนอกจากพี่วิทย์บอกว่าดีแล้วเนี่ยผมว่าดีเพิ่มตรงที่ว่า <laughs> ตรงเนี้ยผมสังเกตดูนะฮะแถวบ้านผมก็อยู่อย่างเงี้ยคือลมเนี่ยมันพัดมาปะทะภูเขา
อ่า
แล้วมันย้อนลงมาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยลมจะแรงกว่าเพื่อนสังเกตต้นไม้นะครับอ่าไปยืนเนี่ยโอ้โหคุยกันแบบหูอื้อฮะเหมือนชายทะเลเลยนะครับเพราะฉะนั้นแปลงที่ใกล้ภูเขาเนี่ยลมจะเย็นกว่าเพื่อนอ่าสังเกตดูต้นไม้อ่าตีนภูเขานะครับนี่
ครับ อืม อ่า ครับ ใช่
พอผมแปลนกล้องมาตรงนี้ถามว่าเย็นไหมมันก็เย็นแต่มันจะไม่เหมือนตีนภูเขาเนี่ยนี่นี่ดูต้นไม้นะครับ
อ่าอ่า ครับ
อ่ะโอเคอย่างนั้นผมพอจับใจความผมขอทวนอีกนิดนึงนะครับพี่ว่าของเราเนี่ยอยู่ช่องแคตาคีนครสวรรค์ห่างจากกรุงเทพดอนเมืองที่พี่บอกก็ประมาณร้อยกว่าร้อยหกสิบกว่ากิโล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็น้ำเนี่ยไม่ท่วมฝนตกเนี่ยมีน้ำปกติ
ครับ ครับ
ไหลบ้าง
ครับ
นะครับสามร้อยยี่สิบตารางวาเล็กสุดของเราเนี่ยอ่า
สองแสนเก้าหมื่นบาท
สองแสนเก้าหมื่นแต่ถ้าเป็นหนึ่งไร่เนี่ยคูณไปเลย
ครับ สามแสน ครับ
สามแสนหก
ครับ
แล้วค่าโอนไม่ออกให้ไฟฟ้ามีประปามี
ครับ นี่ ครับ
อ่าแล้วก็ถนนอย่างที่บอกสาธารณะทั้งหมด
ครับ
ไม่มีใครมาปิดกั้นเราได้อ่าแล้วอย่างเงี้ยพี่เราขึ้นไปบนภูเขาหน้าฝนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเขาเขามีความสุขกับอยู่กับธรรมชาติ
ใช่ครับ <laughs>
ไปยิงนก ไปเดินเล่นไปหาเรียกว่าหน่อมงหน่อไม้เนี่ยตำรวจจับให้พี่พอรู้ไหมฮะ
เอ่อตรงนี้เป็นป่าชุมชนของชาวบ้าน
ครับ
เอาจริงหน่อไม้ก็คงไม่มีใครว่าอะไรครับแต่ยิงนกนี่ผมก็ไม่สนับสนุน
มันทำลายธรรมชาติอ่า
<laughs> คือไม่อยากไม่อยากทำลายสัตว์นะ
อ่าครับ
ผมเองก็เป็นคนชอบปีนภูเขานะครับ
<laughs>
อยู่กาญจนบุรีผมก็ชวน คนที่มาซื้อบ้านซื้อที่ดินกับผมนี่แหละปีนภูเขากัน
ออกเขาเรียกว่าไป
อ่า
ไปเดินเที่ยวกันอ่าโอ้พี่พี่พี่นิดนึงผมตามรถไม่ทันนี่รถวิ่งเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกมีบ้านคนอยู่เยอะเหมือนกันอ่าแล้วข้างหลังเราเนี่ยพี่ภูเขาซ้อนภูเขาเยอะมากผมนึกอยากว่าให้บินให้ให้ดูบินโดรนอ่าติดต่อพี่วิทย์มายังไงเดี๋ยวผมส่งคลิปบินโดรนให้ให้พี่แล้วพี่ก็ส่งให้ท่านผู้ชมชมได้เลย
ใช่ใช่เดินเล่น ใช่ครับ ครับครับ ได้ได้ ได้
อ่ะเดินกันอีกสักนิดนึงครับพี่โอ้โห ไม่อยากกลับเลยอ่ะปลูกบ้านสองชั้นนะพี่เนาะ
ครับ
รับลมเปิดหน้าต่างโชยสบายสบายนะครับ สัตว์ป่าไม่มีอยู่แล้วมั้งพี่
ไม่มีครับ
มันไม่ใช่ภูเขาแบบลูกสลับซับซ้อนแบบเขาใหญ่อะไรอย่างนั้นไม่ใช่
อ๋อไม่ไม่มันไม่ได้ใหญ่
อ่า
คือผมเองก็ไม่เคยขึ้นขึ้นไปดูแต่ว่าคนแก่ๆที่นี่เขาก็เขาก็บอกว่ามีทับ
อ๋อ อ่าใครที่ชอบสงบใครที่ชอบรักธรรมชาติชอบป่าเขาลำเนาไพรแต่ไม่ไม่โดดเดี่ยวอ่ะเหมาะมากนะครับแล้วราคานี่มันเร้าใจมากๆเลยนะครับอ่านัดชมกับพี่เขาได้ตลอดนะครับอ่ะเดินลงไปเรื่อยๆมาแล้วอยากจะให้เดินที่คุ้มนะครับ
เออ
จุใจมาก ของพี่วิทย์อันนี้เมื่อกี้บอกว่าโครงการที่แปดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น เจ็ดโครงการอยู่แถวนี้หมดเลยเหรอครับ
เอ่ออยู่ในเขตระหว่างตากฟ้ากับตาคลีนี่แหละครับ
แล้วอย่างเงี้ยมาฮะพี่บางคนเนี่ยเขาเพิ่งเห็นเราครั้งแรกๆเขาก็ยังมีความกังวลและยังมีความระแวงไม่เชื่อใจเป็นธรรมดาของคนเราสมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะเขาก็ระแวง ถ้าเกิดมานัดชมอันนี้แล้วพี่แล้วถูกใจเนี่ยพี่พาไปดูโครงการก่อนๆนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้พาไปบ้านผมเลยผมก็สร้างบ้านไว้ที่นี่
โอ้ พี่วิทย์อยู่แถวนี้ด้วย
ใช่ใช่
สร้างบ้านไว้เลย
ใช่ครับอยู่ในตากฟ้าในเฟสที่สามของของคีรีตากฟ้า
อ๋อในโครงการเลย
ใช่
คนซื้อจะได้สบายใจนะครับผมพยายามจะทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยเชื่อใจและสบายใจถ้าใคร
ใช่ ไปไปไปดูได้เลยครับเพราะว่าในในเพจคีรีตากฟ้าผม เป็นเป็นที่ตั้งสำนักงาน เป็นบ้านของผมเอง
พิมพ์ภาษาไทยเลยนะพี่นะ
คีรีตากฟ้าเลย
คีรีตากฟ้า
ครับ
อ่าเข้าไปชมกันได้เลยอยากให้ให้เชื่อใจถึงซื้ออ่าแล้วก็อย่างที่บอกโอ้บางคนเขางงดิพี่งงคือหนึ่งเนี่ยที่อย่างเงี้ยเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยขายไปได้ยังไงไร่ละสามแสนกว่างงยิ่งกว่านั้นอีกคือมาถึงปุ๊บเนี่ย วางแค่หมื่นเดียวมันเป็นไปได้ยังไงแล้วงงยิ่งกว่านั้นอีกคือเอ๊ะที่อย่างเงี้ยมันจะมีโฉนดคุดแดงได้ยังไงอ่าเพราะเราตอบโจทย์ให้ได้หมดเลย อ่าสบายใจได้หมดนะครับ
ผมไม่คิดว่าผมตั้งถูกหรือเปล่า
<laughs> เมื่อกี้ผมลงรถมาผมก็ยี่หูเอ๊ะฟังผิดหรือเปล่า
เจอคุณบอยบอกว่าถูกมากเลย
ถูกถูกพี่ถูกถูกถูกฮะถูกค่อนข้างจะถูกเลยนะฮะถ้าอยู่ใกล้บ้านผมยังไงผมเอาแน่นอน <laughs> ชอบผมชอบภูเขาไงมันมันมีความเป็นธรรมชาติเพียงแต่ว่าเราต้องเคลียร์ให้ได้เคลียร์ให้ได้ว่าเอ้ยน้ำป่าไม่มีแน่นะสัตว์ป่าไม่มีแน่นะ
ครับ อืม ครับ
เวลาไฟไหม้เนี่ยไม่เกี่ยวกับเรานะ
ครับ
บางที่เขามีไงพี่ฤดูแล้งนี่ไฟไหม้ต้นไม้เพราะมาอากาศมันแห้งแล้วมันลามลงมาไงครับอ่า แล้วพี่วิทย์บอกว่าแถวนี้มีปลูกอ้อยด้วยเหรอพี่ มันมีมลภาวะไหมครับ
คือตรงนี้ต้องบอกว่าดีมากตรงที่ผมมาเนี่ยผมก็ไม่เจอว่า คนที่ทำอ้อยเนี่ยเขาจะเผาอย่างอย่างแปลงเนี่ยเขาก็ตัด แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเขาตัดเสร็จเขาเอาลำอ้อยไปตัดเป็นชิ้นนะนะครับแล้วใบเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นคือเป็นเหตุผลเนี่ยแปลงหนึ่งที่เขาเช่าทำในที่ผมก็ผมก็ต้องมา
อ่า อ่า
มาไถกลบใบอ้อยเพื่อให้มันเป็นปุ๋ย
เอาง่ายๆเลยไม่มีการเผา
ไม่มีการเผา
ครับพี่แล้วเรามายืนตรงนี้นะคุ้มค่ามากพี่ที่เราเดินมานี่
ครับ
มองทะลุข้างหน้าพี่วิทย์ก็เป็นภูเขา
ภูเขาครับ
และนี่ฮะไม่เสียแรงที่เราเดินมาครับพี่
ครับ
บ้านคนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่าเห็นไหมฮะรอบด้าน
บ้านบ้านหลังใหญ่เลยครับ
ครับพี่แล้วหลังภูเขาเนี่ยฮะลูกนี้อย่างที่บอกเป็นร้อยหลังคาเรือนจริงๆนะครับโอ้โห
ใช่ ตรงนั้นก็เป็นภูเขาเล็กๆนะครับมีข้างข้างล่างนี่เป็นเหมือนกับเป็นที่พักผ่อนได้สบายเลย
มัน ผมบินโดรนดูนะพี่ตรงนี้มันเหมือนมันสูงกว่าเพื่อนแล้วมันเหมือนมันลาดลงไปเรื่อยๆ
ใช่
ระหว่างที่มันลาดไปเนี่ยมันก็ยังมีภูเขาลูกเล็กลูกน้อยเต็มไปหมดเลย
ใช่
แล้วภูเขาเนี่ยพี่มันไม่ใช่ลูกแบบเป็นเทือกเขาไม่ใช่มันเป็นลูกเดียวๆเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาอยู่ที่นี่ของกินของหา ของใช้ไม่ต้องกลัวตลาดนัดมีอยู่แล้วมั้งพี่
ครับ ตลาดมีข้างหน้า
อ่า
ตรงตรงหน้าโรงเรียนหน้าวัดเขาฝาน
โอเคยังไงก็ไม่อดไม่อยากแน่นอนอ่าเจ็บป่วยก็ไม่ไกลโรงพยาบาลแน่นอนถือว่าคุ้มนะฮะเป็นโครงอีกหนึ่งโครงการที่ผมมาแล้วผมรู้สึกชอบผมไม่ได้ปากหวานเชียร์มั่วไม่ใช่พี่ผมว่ามันโอเคมากนะครับ
ใช่ใช่
อ่ะขอเบอร์พี่วิทย์ไว้สักรอบดีครับอย่างนั้นนะครับ
ศูนย์แปดหกเก้าแปดสองเจ็ดห้าสี่สอง
ครับ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์หกสามหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองสองสอง
อ่ะ รีบโทรมาก่อนที่จะหมดแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้พี่วิทย์มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งไหมครับ
ก็เอ่อลองฝากติดตามนะครับเอ่อออมที่ดินกับพี่วิทย์นะครับแล้วก็คีรีตากฟ้า นะครับบ้านสวนภูเขาแต่หลักๆเข้าไปในออมที่ดินกับพี่วิทย์ก็จะรู้ว่าตัวตนผมเป็นยังไงนะ
อ่าสำคัญมากครับพี่สำคัญ
นะเราก็เป็นคนที่ รักสายธรรมชาติรักสายเกษตรปลูกต้นไม้ผมก็อยู่กับตรงนี้แหละครับ
อ่าโอเคครับพี่ไม่ผิดหวังแน่ถ้าซื้อหรือเข้าไปชมแค่ชมนี้ก็ไม่ผิดหวังแล้ว
ครับผม ครับผม
ก็ขอให้โครงการนี้นะครับพี่ปิดการขายได้เร็วที่สุดแล้วท่านผู้ที่ผู้ชมนะครับที่ชอบอย่างเงี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับภูเขาห้อมล้อมสามร้อยหกสิบองศาอย่างเงี้ยนะครับลองนัดมาชมกับพี่เขาดูผมการันตีให้ว่าที่ราคาอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้มีง่ายๆนะครับอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่วิทย์มากนะครับขอให้ปิดการขายไวๆนะครับแล้วก็มีโครงการดีๆอย่างนี้มาเรื่อยๆแล้วกันนะครับพี่ครับ
ได้ครับคุณบอย
ขอบพระคุณมากเลยสวัสดีครับพี่คร
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนัครับ
บ